ของข้างทางนี่คือฟูมาก
Passengers transferring to the Osaka Loop, Yamatoji, Sen, JR Kyoto, Osaka Higashi, and Subway lines. Please change trains at
มาถึง เจญี่ปุ่นแล้ว ตอนนี้ก็อยู่โอซาก้า Airport กำลังจะไปของเกียวโตครับ วุ่นวายมาก การเข้าเมืองใช้เวลาประมาณทั้งหมด2 ชั่วโมง มาครั้งแรกแล้วก็งงด้วย ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟที่มุ่งหน้าไปยังเกียวโตครับผม บรรยากาศรอบๆกำลังข้ามสะพานข้ามไปกับแผ่นดินใหญ่ของ รถไฟ ก็แรนดอมนั่งแต่ว่าเสียค่าประมาณค่าใช้จ่ายประมาณ 3,000 โอเค น่าจะไปถึงก็ใช้เวลาประมาณ 80 นาทีก็จะถึงโตเกียวครับแล้วเจอกันครับ
天王寺を出ますと、次は大阪に停まります。大阪環状線、大和路線、近鉄線、地下鉄線、阪大。
Brief stop at Tennoji.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มผมไม่รู้จะไปไหน อยู่สถานีว่าจะไปเดินแถวรอบๆสะพานซากุระครับผมไม่รู้จักชื่ออะไรเดี๋ยวใครเขียนชื่อไหม ไม่รู้มาถูกไหมอ่ะ เดี๋ยวนะดูป้ายก่อน ชิลมากครับตอนผม ตอนบ่ายตอน2-3 ทุ่มครับผม ตอน3 ทุ่มนี่คือชิลมาก สถานีรถไฟฟ้าเงียบ ทุกคนจอยเมื่อกี้ไปกินอาหารมาแบบโคตรดี แค่200 บาทกินอย่างอิ่มเดี๋ยวโชว์มื้ออาหารให้ดูนะมันเป็นร้านแบบฟาสต์ฟู้ดอะ แต่เป็นสไตล์แอนิเมชันญี่ปุ่น ทุกคนโตเกียวมันเกิดเก๋นะ สาธุสองข้างทางมาถึงแล้วเป็นจุดที่แบบ น้ำไหลผ่านแบบ โคตรคูลมันเก๋เวอร์จุดนี้โรแมนติกสุด วันนี้ก็ชิวๆนะครับผม เดินไปตามแม่น้ำชิราคาวะคาแนลครับ เป็นแม่น้ำที่เสียงน้ำตก สุดยอดจริงว่ะ <laughs> Have enjoy life ตอนนี้เป็น feel กลางคืนนะครับ อยู่ยาสกะชายเฮ้ยมันเจ๋งมากเลย สุดท้ายก็ จบด้วยดีครับผม สถานที่สวยมากตอนกลางคืน คือมันเป็นแบบ feel แบบ ประทีปจุดตะเกียง แต่มันไม่ใช่หลอดไฟแค่เนาะ ผมว่ามันเก๋ดีนะ โอเคครับทุกคน วิวสุดท้ายละ ผมขอถ่ายรูปครับ แต่ที่มันเจ๋งใช้ได้เลย วิวกลางคืนมันแบบ feel full โอเคครับทุกคน เดี๋ยวลองไปเดินรอบๆแถวนี้ดูแล้วกันผมไม่รู้จะไปไหน เพราะมันเดินไปแล้วมันก็สวยทุกที่เลย ถ้าเจออะไรเจ๋งๆ เดี๋ยว กลับมาถ่ายให้ดูครับผม โอเค เหมือนตลอดสองข้างทางนี้เขาจะไม่ให้ ถ่ายรูปเป็นที่เป็นศาลเจ้าเนาะ มันรู้สึกว่าความศักดิ์สิทธิ์มั้ง ผมก็ไม่ได้เก็บมา โอเคครับ เดี๋ยวกำลังเดินลงไปข้างล่าง ดูวิวรอบๆอีกรอบหนึ่ง หน้าถนน หน้าเขาเรียกว่าอะไร หน้าศาลามั้ง หน้าประตูทางเข้า ตอนนี้ก็ 11 5 ทุ่มเนาะ ผมว่า เดินรอบๆให้หนำใจแล้ว เดี๋ยวก็ <laughs> อยากจะไปถ่ายรูปโตเกียวทาวเวอร์ตอนกลางคืน ก็ลองดูว่าเป็นยังไง ผมว่ามันสวยอีกแปลกแบบแปลก สวยแปลกดีนะ สำหรับเหตุผลที่ทำไมผมต้องมาเดินตอนนี้นะครับ ที่จริงเดินผิดลงผิดสถานีครับผม <laughs> มันแปลกๆ ผมก็ยังงง เพราะว่าบางที่มันจะบางคันมันจะลงสถานีหลักไง ตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับผม บรรยากาศแปลกดีนะ ดู ว้าวมาก ข้างหลังเป็น อะไรวะ ข้างหลังเป็นฮงกันจิ Temple ครับผม ดูอลังการนะครับผม ดูอลังการและความสวย ไว้ตอนเช้าถ้ามีโอกาสได้มาครับ แต่ผมคิดว่า <laughs> แปลนแน่นเอียดคงไม่ได้มา เรามาดูรอบๆกันก็พอครับ ข้างทางก็มีคนแต่คนพอดรักกันอยู่นะครับ <laughs> เรามันไส้ครับผม <laughs> เราตะโกนว่าตำรวจดีไหม <laughs> แม่ง เหงาอ่ะ ไม่มีใครคุยด้วยอ่ะ อีกไม่กี่วันจะเจอเพื่อนแล้ว ผมว่าจะได้ทำอะไรให้มันแบบสนุกกว่านี้นะ <laughs> ดูดำเนินรายการได้แบบ ชีวิต <sighs> ไม่มีอะไรให้คุยเลยอ่ะ งั้นก็เดี๋ยวไปใส่สคริปต์เอาละกันพูดไปเรื่อยละ <laughs> ไปครับ อีกแค่ 500 เมตร ผมคิดว่าผมเดินไหว ผมรักการเดิน เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆไปกันก่อนนะครับผม แต่มันคือน่ากลัวนะ <laughs> โอเค ที่จริงอากาศตอนนี้คือ มันเดินเย็นสบายมากเลยนะถ้าดูฟุตบาทเลยสิเหมาะกับการจักรยานมาก คือออกแบบมาให้ ฟุตบาทกว้าง เหมาะกับการออกปั่นจักรยานมาก ใกล้แล้วแค่350 เมตรเอง ไม่ไกลเลย ปากซอยนู่นครับ จะใกล้ถึงโรงแรมแล้วครับทุกคน อีกนิดนึง ข้ามสะพานไป ข้ามฝั่งไป ไม่ไกลนะ ถึงนู่น โอเคครับ ใกล้ถึงละ ข้างหน้าก็มีมาถึงโรงแรมแล้วใกล้ละ อยู่ตรงข้าม ข้างหน้าก็โอเคเลย มีเซเว่นอีเลฟเว่น ชิลหน่อย เราไปหาอะไรกินไปหาอะไรกินกัน เหมือนมีขนมพุดดิ้งนะ น่าสนใจมากเลย มันอร่อยมากผมกินจากในรถ วันนี้ก็ สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้ก็กินข้าวครับผม ผมคิดว่ากำลังจะไป Monkey Park ครับผม แล้วก็เดินรอบๆนะครับผมมีนักท่องเที่ยวมา แล้วเดี๋ยวเราจะแวะไปนิดนึง บรรยากาศที่นี่ก็มันชิล คูลมันชิลครับ วันนี้อากาศแค่ 22 องศาเอง สำหรับทริปนี้วันนี้เป็น วันแรกที่ ภาพสวยที่สุดแล้ว เขียว สบายตามาก ดูสองข้างทางเขียว ข้างริมข้างน้ำมีคนพายเรือ โอ้มันชิลมากเลยอะ ไปเราไปทางที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ Google กันผมเจอมันเขียนป้ายเล็กๆบอกว่า Great View <laughs> เป็นไงล่ะน่าสนใจละสิ <laughs> ใครไม่สนแต่ผมสน เออ กี่กิโลเคยดูก่อนว่ากี่กิโล นี่ครับ โอเคผมเจอแล้วผมว่าผมไปเช่าจักรยานดีกว่าจะเดินกลับไปที่ Hello Cycle นิดนึง อยู่ตรงโอ้โห ไกลวะ ตอนนี้ผมกำลังหาร้านอาหารที่กำลังชิลๆจริงๆนะ ยังไม่มีแต่อันนี้โคตรเจ๋งเลยข้างในมีของออนเซ็นเดี๋ยวผมว่าขากลับผมมา ชิลกันหน่อย ครับตอนนี้เราก็เช่าจักรยานได้แล้วนะ โอ้โห แต่ผมยังงงวิธีการใช้อยู่ยังใช้ไม่เป็น โอเคไม่กล้าล็อกว่ะ ล็อกแล้วจะเปิดได้ไหม บรรยากาศที่นี่โคตรดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเจ้าศาลเจ้า ดูดิบรรยากาศ หนีจากนักท่องเที่ยวไม่มีคนนะ ไปกันต่อครับสองข้างทางนี่คือฟิวฟูมาก ทางลงเขาแล้วครับผม ในที่สุดวันนี้ก็มีโอกาสได้ปีนเขาที่ญี่ปุ่น <laughs> ถึงจะเป็นเนินหน่อยๆก็โอเค happy แต่มันบรรยากาศดีหน่อย โอเคครับ ตอนนี้ก็อากาศอยู่ที่ 23 องศา แล้วก็เวลาประมาณบ่ายสอง <laughs> บ่ายสองตอน 23 องศานี่มัน happy สุดๆเลย บรรยากาศรอบๆก็เสียงน้ำตก เสียงปูเสียงปลาไม่ใช่ละ เสียงนก <laughs> โอ้ย <laughs> มุกอะไรเนี่ย ไปกันต่อครับ โอเค วันนี้เราก็ happy ละ ได้ปีนเขาเบาๆละกัน มันถือว่าเบามาก ผมว่าผมจะ ตอนเย็นผมจะไปอีกวัดหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของเมืองเลย ที่มีเสาแดงๆอ่ะ ผมไม่รู้จักกันชื่อเรียกว่าอะไร ไปกันต่อ เดี๋ยวปั่นจักรยานรอบเมืองละกัน อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปวัดไผ่ป่าไผ่นิดนึง ผมอยู่ใกล้ๆนี่ละกัน ผมเอารถจักรยานไปก่อน แล้วก็เดินข้ามไป ไปครับ โอ้โห แต่วิวเสียงน้ำตกเนี่ยมัน happy จริงๆว่ะ bye bye น้ำตก บรรยากาศน้ำตกหน่อย ภาพสวยจริง วันนี้ตั้งใจเอาจะถ่ายโหมด 8K ของ ญี่ปุ่นให้หมด ผมเหลือเวลาอีก 50 นาที ผมก็จะคัดเลือกเฉพาะวิวสวยๆแล้วกัน ผมยังไม่ได้อัปเดตตั้งแต่ทริปโตเกียวแล้ว อัปเดตลงเก็บไว้ในคอม โอเคครับ ผมต้องรีบไปแล้วล่ะ อุ้ย train มันน่าสนใจมากเลย มันเป็นคือรถไฟขบวนรถไฟ ริมทางอ่ะ แล้วก็เป็นเนินเขา โอ้ เสียงรถไฟอยู่ฝั่งนู้น น่าสนใจครับ แต่ผมไม่มีเวลาขนาดนั้น ที่ดึงดูดของลาดสายตาเพราะ เขาน่าจะหมั่นไส้กัน <laughs> เพราะผมชิลอยู่คนเดียว <laughs> ก็มีบางคนชิล ผมว่าที่นี่มันปั่นจักรยานได้ปกตินะ คนก็ไม่ปั่นจักรยานกันไม่เข้าใจ ชอบเดินกัน โอเคครับ ไปกันต่อ วันนี้เราเข้ามาในสวนชองชิไทเก้นนะครับ เป็น World Heritage Garden เดี๋ยวพาไปดูวิวที่สวยของ ที่เรียกว่าเป็น World Heritage Garden ของญี่ปุ่นเลยนะครับผม เข้าห้องน้ำแป๊บนึง ห้องน้ำดูดีมาก ค่าเข้าก็ประมาณ 500 เยนครับ โอเค มันถือว่าเป็นมุมอลังมากนะครับ เขียว การจัดสวนที่สวยมาก ตอนนี้เราก็เดินกันต่อ อยู่ในความเงียบละ ไม่เจอผู้คนครับ อยู่กลางสวน กำลังเดินไปที่ จอดรถจักรยานนะครับผม เหนื่อย แต่ชิลมากเลยครับ ไปกันครับผม น่าจะไม่ไกลนะ อีกประมาณ 300 เมตร โอ้ เจอผู้คนแล้วแหละ นักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ จะได้ไปอีกวัดไหมเนี่ย ไปครับ เดินชมเมืองกันเบาๆ สองข้างทาง เดี๋ยว เราจะใกล้ถึงที่จอดรถจักรยานแล้ว ตอนนี้ก็บ่าย 4แล้ว ผมว่าผมต้องรีบสุดๆแล้วล่ะ เดี๋ยวไม่ได้ไปถ่ายรูปโอ้ย โอเค ไปกันครับ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม ฤกษ์ดีที่เราจะออกเฮียเพื่ออาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวว่าจะไปวัดอีกที่หนึ่ง ไปครับ ไป Fushimi Inari ครับ Temple ไม่รู้ว่าตอนนี้จะให้เข้าไหม แต่รู้สึกว่ามันเปิด 24 ชั่วโมงไง Google ผมไม่รู้จะเชื่อได้ไหม ไปกันครับผม ตอนนี้เราอยู่หน้าเสาโทริครับ ตอน 3 ทุ่ม พลาดมาก มันไม่ค่อยเห็นเลย ไว้พรุ่งนี้เช้าเราตื่นมาแล้วค่อยมาแล้วกัน <coughs> มันมืดจนปิดหมดแล้ว คือตอนนี้มันดึกแล้ว รูปที่ส่งไปคือมันมืดมาก เอาเป็นว่าตอนเช้าเดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่แล้วกัน
Also können wir mal eine Viertelstunde laufen.
ยังแอบไกลอยู่นะครับผม ใช่ ไปอีกนิดนึง จะถึงบนยอด คิดว่าถึงแล้วดู Google อีกทียังไม่ถึงครับ โอ้มัน โอ้โห มันไกลยิบเลยอ่ะ นึกว่าเบาๆ ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้ว ผมก็เลยถ่ายได้ โคตรชิลเลย ไปต่อครับ ตอนนี้ก็เป็นขาลงแล้วนะครับผม ไกลเหมือนกันนะประมาณกิโลหนึ่งอะ ตอนนี้เรามาอยู่มุมที่เป็นน้ำตก โอ้โห มันเก๋มากเลยนะครับ ข้างหลังเลยคือแบบ feel แบบตะไคร่ คือแบบ nature มาก คือเสียงน้ำตก มาอาบน้ำตรงนี้คงฟินเรื่องดู มันเจ๋งเลยว่ะ ฟังเสียงแบบเสียงดีมาก ข้าวครับอยู่บนเขา ลมเย็นดีมาก ตอนนี้เราก็ใช้เงินแก้ปัญหาครับ หมดไป น่าจะมื้อละ500 บาท <laughs> โอเค ช่างแม่งหิว ร้านชาอยู่บนเขาก็น่าจะชาร์จราคา double ไป
はい、どうぞ。
Thank you.
はい。ますね。
Thank you so much.
はい。
ชาเขียวเลเวอร์ <laughs> ติดใจ ไปเวอร์ ต้องหากลับบ้านแล้วล่ะไอ้เหี้ย ไป ต่อไปเราก็ ไป มาถึงสถานีโกโจแล้วครับ ไปวัดน้ำใสกัน โอเค สู้ๆ อย่างร้อนเหี้ย ไปนะครับ ผมว่าผมต้องใช้เงินแก้ปัญหา มันไกลมากประมาณกิโลหนึ่งอะ ไปหาปั่นจักรยานดีกว่า อ่ะเลิศได้แล้ว โอเคเราไปปั่นกัน มาถึงแล้วครับวัดน้ำใส แต่กว่าจะถึงหาที่จอดจักรยาน ยากมาก ผมมาจอดไว้ข้างทาง เมื่อกี้เราไปห้องมืดมาแล้ว วัดน้ำใสครับ อากาศเย็นมาก มันไม่มีซากุระแล้วนะที่จริง มันเดือนพฤศจิกายนแล้วไง มันไม่มีอะไรแล้ว ก็ ไปรอบๆมาละ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรอบๆละกัน วิวรอบๆละกันนะครับผมเพื่อกำลังจะกลับละ ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วครับผม ผมคิดว่าได้เวลากลับแล้วอุ้ยมุมนี้สวย ได้เวลากลับโอซาก้าละ สุดยอดเลยเที่ยวจนครบละ3ที่3 node 4 node 5 node 4 node วันนี้ ที่ Kyoto ผมคิดว่ายังเที่ยวไม่หมดเลยนะยังไม่ได้ขึ้นรถไฟ สายธรรมชาติ ไว้โอกาสหน้านะครับ